วันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2556 หน่วยกู้ชีพ อบต.เหล่าโพนค้อ หรือชุดปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้นของอบต.เหล่าโพนค้อ ได้เป็นตัวแทนของอำเภอโคกศรีสุพรรณเข้าร่วมการแข่งขันการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินณจุดเกิดเหตุ ตามโครงการพัฒนาระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉิน จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ 2556 ซึ่งในการแข่งขันได้กำหนดให้มีฐานต่างๆ โดยสมมุติเหตุการณ์ต่างๆจำนวน 9 ฐาน เพื่อให้ตัวแทนชุดปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้นจากอำเภอต่างๆ ได้ฝึกปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินณจุดเกิดเหตุ เช่น การช่วยคลอดฉุกเฉิน ผู้ป่วยจมน้ำ มอเตอร์ไซค์ล้ม เป็นต้น ผลการแข่งขัน เมื่อครบทั้งหมด 9 ฐาน ปรากฏว่าหน่วยกู้ชีพอบต.เหล่าโพนค้อ ซึ่งเป็นตัวแทนของอำเภอโคกศรีสุพรรณ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 จากทีมที่เข้าแข่งขันทั้งหมด 18 ทีม